โอ้โห อะไรวะเนี่ย นับวันยิ่งล้ำเข้ามา คนเรา อยู่บ้านติดกันแทนที่จะมีความเกรงใจ เนี่ยอะไรอะความเกรงใจไม่มีเลย ไม่ไหวเลยคนสมัยนี้ ต้องจัดการอะไรสักหน่อยแล้ว
ทรงยังแบดแซดยังบ่อย เธอไม่อิน เฮ้ย พี่ทำอะไรอ่ะ
อ่ะ ก็จะตัดต้นไม้นี่ไง
เฮ้ย พี่จะตัดได้ไง
แล้วทำไมจะตัดไม่ได้อ่ะ ก็ต้นไม้เธออะมันล้ำเข้ามาในเขตบ้านฉันฉันก็ต้องมีสิทธิ์ตัดสิ
เฮ้ย พี่มาตัดได้ไง นี่มันต้นไม้บ้านผม
ก็รู้ว่ามันต้นไม้บ้านเธอ แต่อีรากอีใบเนี่ยที่มันล้ำเข้ามาบ้านฉันเนี่ย เดินออกมากลางค่ำกลางคืนนึกว่างูเงี้ยวเขี้ยวขอฉันเป็นลมล้มหัวฟาดไปใครจะรับผิดชอบ
อะไรยังไงพี่ก็บอกผมดิ อยู่ดีๆพี่จะมาถือวิสาสะตัดได้ไง
อะถ้าอย่างนั้นก็ถือว่าตอนนี้ฉันก็บอกเธอแล้วแล้วกัน เธอจะยกออกไปหรือไม่ยก ถ้าไม่ยกอะฉันตัดนะ
เฮ้ยเดี๋ยวพี่โหอะไรวะ เออเดี๋ยวผมยกออกไปก็ได้ พี่ไม่ให้ของผมล้ำเข้าไปบ้านพี่นะ พี่อย่าให้ของพี่ล้ำเข้ามาบ้านผมแล้วกัน
โอ้ยของบ้านฉันน่ะไม่มีอะไรล้ำไปบ้านเธอหรอกอย่าฉันน่ะคนมีมารยาทแต่จำไว้นะ ถ้าของเธอล้ำมาแล้วก็ฉันถือว่าเป็นสิทธิ์ของฉันนะ
เออ อย่าให้อะไรล้ำเข้ามาบ้านกูละกัน แค่นิดๆหน่อยๆบอกกันดีๆก็ได้ อะไรวะ เอ๊ะยังมาไม่ถึงอีกเหรอวะ เห็นบอกว่า เอ้าเอ้าเฮ้ย เฮ้ยวางสายก่อนนะ แค่นี้ก่อนนะเฮียเอาไงดีวะ เฮ้ย เวรละ เออ ว่าไง เออ รีบมาเลย
หืมวันนี้โชคดีจัง ดูสิ นั่งอยู่ดีๆ เทวดาก็ส่งเงินให้มาจากฟ้า ดูสิ ช่างส่งมาถูกบ้านด้วย ของอยู่ในบ้านฉัน ก็ต้องเป็นของฉันสิเนาะ <sighs> สบายใจ
เฮ้ย อะไรวะ เสียเงินฟรีๆร้อยเลยกู เออ อย่าให้อะไรล้ำบ้านกูบ้างแล้วกัน